สวัสดีครับ
ของวัตถุโบราณ
อันนี้เป็นของทงกุลาครับ
ที่อ๋อ
ส่วนส่วนทงกุลานี่
อันนี้คืออย่างเนาะ
อันนี้เป็นเศษพวกเศษหูหูหู
เป็นหม้อหุงของของ
อ๋อ
ไหครับ
วัตถุโบราณนี่แหละ
อันนี้ประเภทมอ
ครับประเภทหมอครับ
อ่า
เจอ
ที่
อืม
ที่ที่เป็นลายมาแบบนี้ก็เพราะว่า
เออ
พื้นที่ทุ่งกุลาของเราเนี่ยมีพวกเศษเนื้อดินเผาพวกนี้นี่เต็มไปหมดครับ ทีนี้แสดงว่าคนที่คนที่ทุ่งกุลาเนี่ยมีมีมีคนมาอยู่เยอะ
บันทึกเลยนะดูโบราณเดี๋ยวทำคลิปไปให้ด้วย
ครับ
เป็นหม้อ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้ อันนี้คือเนื้อดินเผาแบบร้อยเอ็ด
หม้อเก่าไหมครับ ครับ
ที่มีอายุสองพันถึงสองห้าร้อยอันนี้เป็นเศษอุกกาบาตเป็นเศษหินครับเศษอุกกาบาตก็
เก่า
เดี๋ยวอุกกาบาต
คือพื้นที่ทุ่งกุลาเขาตะกี้มันเป็นมันเป็นทะเลครับ
โอ้เยี่ยมเลย
ที่นี่มีอุกกาบาตส่วนหลักยกตัวสูงอันนี้เป็นเกลือครับ
อืมเกลือแท้ๆนี่แหละนี่เนี่ยที่
เกลือแท้ๆครับอันนี้อันนี้เกลือ เกลือนำมา
ที่เขาจะมาทำปุ๋ยอ่ะที่เขากำลังหาวิธีทำปุ๋ยอ่ะ
ครับ ครับ
ที่โปรแตสอ่ะ
ให้
นายกเขาให้เขาถามสัมปทานแล้วนะพี่เขาถามแล้วว่าสามใบถ้าทำไม่ได้เขาจะเปลี่ยน
วันนี้ของโบราณเหรอ
ครับของโบราณครับ
คือคือพื้นที่พื้นที่ทุ่งกุลา
วัตถุโบราณ
เราเราทราบว่า ข้าวทุ่งกุลาเนี่ยทำไมถึงหอม